หมีอุบลสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับในหัวข้อ ประสิทธิภาพนะครับ เนื่องจากว่ามีพี่น้องนะครับถามเข้ามาเกี่ยวกับการติดแดงนะครับ ติดแดงคืออะไรผมก็เลยคุยกับเพื่อนนะครับก็เลยเว้ากันแล้วก็เข้าใจแล้วว่าติดแดงนี่หมายถึง นะหัวข้อประสิทธิภาพนี่ครับมันติดแดงนะครับ แต่หากเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝากแชร์นะครับให้ ลูกหลานหรือว่าคนอื่นนะครับที่ต้องการแนะนำให้เขามาทำความเข้าใจกับหัวข้อประสิทธิภาพนะครับก็ฝากแชร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ หากว่าพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปเบิ่งไปฟังกันเลยครับผมประสิทธิภาพแดชบอร์ดมืออาชีพครับผม การเข้าไปเบิ่งประสิทธิภาพนะครับสามารถเข้าไปเบิ่งได้ที่หน้าแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับกดเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับในหัวข้อประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้นะครับยัง เพจตัว Facebook สำรองผมนะครับก็จะมีนี่นะครับมันบอกอย่างแน่นะครับเริ่มจากผู้ติดตามนะครับ297 คนนะครับใน 28 วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีโหมดการเข้าถึงการโต้ตอบนะครับ จำนวนผู้ติดตามสุทธินะครับแล้วก็การรับชมวิดีโอ3 นาที3 วินาทีนะครับขออภัยครับนะครับนอกจากนั้นก็ยังกดดูข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมด้านล่างได้อีกนะครับนี่คือ ประสิทธิภาพหลักๆเขาก็จะมาเบิ่งตรงนี้นะครับ ว่ามันบอกอิหยังเฮาแน่นะครับ แล้วก็คำว่าติดแดงที่ผมได้หูได้เห็นมือนั่นก็คือนะครับ นี่ครับตัวเลขหลัง จำนวนนะครับของแต่ละหัวข้อทั้ง4หัวข้อนี้นะครับมันติดแดงนะครับเพิ่นบอกว่ามันติดแดงนะครับเป็นเครื่องหมายลบแล้วก็จำนวนแล้วก็ติดแดงนะครับแล้วก็ มีเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์อยู่ด้านหลังนะครับ อย่างตัวแรกนะครับการเข้าถึงตัวนี้การเข้าถึง 9,001 9.1 พันนะครับ อันนี้เป็นบวกนะครับเขียวนะครับเขียวเป็นบวกนะครับ จาก 28 วันก่อนหน้านะครับสังเกตว่าเขาจะบอกว่าจาก 28 วันก่อนหน้าทุกอันนะครับทั้ง 4 นะครับนี่นะครับที่นี่ผมจะลองกดเข้าไปด้านในนะครับการเข้าถึงนะครับเอาเริ่มจากการเข้าถึงเลยเนาะ รอสักครู่นะครับ การเข้าถึงนะครับเขาก็จะบอกนะครับ ข้างบนนะครับ28 วันที่ผ่านมานะครับ ก็28 วันก่อนหน้าเนาะ ขวามือนะครับก็จะเริ่มวันที่29 กรกฎาคมนะครับถึง 25 สิงหาคมคือมื้อวานนะครับนี่นะครับการเข้าถึง 28 วันนะครับที่ผ่านมา 28 มื้อที่ผ่านมานะครับ มันก็ นี่ครับเขาก็บอกจำนวนการเข้าถึง เครื่องหมายบวกนะครับเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มีกราฟนะครับกราฟจำนวนก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ การเข้าถึงมันกะนี่แหละครับ ก็บ่ได้ถึงว่าสม่ำเสมอนะครับ ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับด้านล่างการเข้าถึงของคลิป reel นะครับ 8,000 กว่าครั้งนะครับ จาก 9,000 กว่าครั้งนะครับทั้งหมดก็มีเปอร์เซ็นต์ 263%นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับบวกคือเพิ่มขึ้นมาเนาะ จากนั้นนะครับ เพิ่นติดแดงคืออย่างนะครับเพิ่นติดแดงนี่ก็คือ การเข้าถึง มันอาจจะลดลงในช่วง 28 วันนะครับที่ผ่านมานี่แหละครับก่อนหน้านี่ก่อนหน้าถึงมือปัจจุบันที่เบิ่งนี่ครับ สมมติว่า 28 วันก่อนหน้านี้ เดือนก่อน มันขึ้นสูงนะครับพอ28 วันเดือนที่แล้วมันลดลงมันก็อาจจะติดแดงได้นะครับเพราะว่ามันเคยเขียวเขียวมาบาดนี้การเข้าถึงมันลดลงมันก็จะแดงนะครับเอาให้เห็นภาพนะครับ ตรง 28 วันที่ผ่านมานี่ครับสามารถเลือกได้นะครับกำหนด เอาเป็น 7 วันที่ผ่านมาง่ายๆนะครับ 7 วันที่ผ่านมา นี่ครับสังเกตว่ามัน ติดลบนะครับติดแดงนะครับที่บอกไว้ลบ 6%นะครับนี่ คือก้อนหนาจะเป็นก้อนหนา7 มื้อนี่ก้อนหนาวันที่ 19นี่นะครับนี่ด้านบนนะครับขวามือ 19 สิงหาถึง 25 สิงหาคือก้อนหนา 19 นี่นะครับมันอาจจะสูงขึ้น เขียวนะครับ เพราะเริ่ม 19 มานะครับมันคนมันจำนวนลดลงเห็นไหมครับแนวโน้มของกราฟนะครับกราฟมันลงนะครับ มันก็เลยติดแดงนะครับคือมันบ่เท่าเดิมหรือว่าสูงกว่านะครับของก่อนหนาวันที่ 19นี่เข้าใจง่ายนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ ลดลงครับ แล้วก็ เบื้องด้านล่างอีกนะครับด้านล่างการเข้าถึงของคลิป reel นะครับก็ อยู่ที่ 1,495 ก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับบวกมา 9%นะครับจากทั้งหมด 1,526 นะครับ มาเบิ่งการโต้ตอบนะครับถัดมานะครับ นี่ครับการโต้ตอบก็คือ การพิมพ์โต้ตอบรับส่งกันนี่แหละครับ การโต้ตอบเนื้อหาเขาตอบเฮาเฮาตอบเขานะครับนี่แหละครับ สังเกตว่าผมเป็นคือจังฟันปลาเลยนะครับก็มีขึ้นมีลงนะครับใน7 มื้อที่ผ่านมานะครับตอนนี้เลือกไว้ที่7 มื้อเนาะ นี่แหละครับ ด้านล่างก็เป็นเนื้อหายอดนิยมเนาะ เข้าใจว่าท่านพูดถึงข้างล่างเนาะ ถัดมานะครับการรับชมวิดีโอ 3 วินาทีนะครับนี่แหละครับการรับชมวิดีโอ 3 วินาที 980 นะครับใน7 มื้อที่ผ่านมานะครับ980กระบวกนะครับสังเกตว่าก้อนหนานะครับเห็นบ่ครับ มันอยู่ในแนวดิ่งอยู่ที่นี่มันก็ขึ้นมานะครับ เบื้องกราฟนะครับมันจะขึ้นมาขึ้นมานะครับ มันก็บวกมา 4% นะครับใน7 มื้อนะครับ19ถึง29 สิงหานะครับ แล้วก็เบิ่งคลิปยอดนิยมได้นะครับว่าช่วง7 มื้อที่ผ่านมานี่คลิปหยังที่เป็นยอดนิยมนะครับนี่นะครับ เขาบอกว่าอิงตามการรับชมวิดีโอ 3 วินาทีนะครับนี่เลื่อนได้ครับผม เลื่อนลงมานะครับ ถัดมาอีกนะครับการรับชมวิดีโอ 1 นาทีนะครับที่นี่ การรับชมวิดีโอ1นาทีนะครับ ตัวนี้เพิ่มขึ้น โดดดีดงครับ โดดดีดงเลยครับ จากที่มันเรียบๆมานะครับ สังเกตว่ามีช่วง 21 หรือ 22 นี่ครับ มันพุ่งแหลมขึ้นมาเลยนะครับ ที่กราฟนะครับ กราฟพุ่งปูดพุ่งปรี๊ดขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็ยอดวิวก็น้อยอยู่ 21 ครั้งนะครับ แต่ว่ามันก็พุ่งมาจากที่เคยมีนะครับ นี่คือวิธีการเบิ่งนะครับ ประสิทธิภาพนะครับเบิ่ง14 มื้อก็ได้นะครับนี่14 มื้อเห็นบ่ครับว่าที่แรกมันต่ำแฮงครับพอมันพุ่งปี๊ดขึ้นมาตรงนั้นนะครับ มันบวกไป 213%นะครับกลับมา 28 มื้อคือเก่านะครับ นี่ครับกราฟเบิ่งยาวๆหลายๆมื้อมันก็จะเห็นภาพที่แตกต่างกันไปนะครับ ภาพที่แตกต่างกันไปกลับมาเบิ่งการเข้าถึงเหมือนเดิมเดียวนะครับ ขอย้อนกลับมาการโต้ตอบ การเข้าถึงนะครับ ลองเป็น 14 มื้อนี่ครับ ใน 14 มื้อนี่ครับ การเข้าถึงก็มีสูงแฮงครับ ก่อนหน้าเห็นไหมครับ ก่อนหน้ามันสูงแฮงนะครับ ที่นี่มันก็ลดลงครับ ช่วงหนึ่งลดลงลดลงนะครับ สังเกตว่ามันลดลงนะครับ มันก็เลยกลายเป็นติดแดงนะครับลบ54%นะครับ นี่นะครับ มันบอกให้เฮาเฮ็ดหยังได้แน่นะครับ ก็เลยอยากมาอธิบายตรงนี้ให้ฟังนะครับว่ากราฟนี่นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพที่มันบอกมานี่นะครับเฮาสามารถเอาไปปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงตัวเฮานะครับ ในการโพสต์คลิปนะครับ ในการโต้ตอบกับหมู่นะครับ กับคนที่มาติดตามนะครับ และการโพสต์วิดีโอเรื่อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงนะครับค่ามองเห็นนะครับ นี่คือเฮ็ดให้มันบ่ติดแดงนะครับบ่ได้กลับมาติดแดงอีกครั้งนะครับ แต่ว่าถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งนะครับเฮาตอนนี้หลายคนก็เฮ็ดการติดตามนะครับ ติดตามแบบว่ามันอาจสิโอเวอร์นะครับ มื้อหนึ่งมีคนติดตามเข้ามาแบบ 300 หรือบ่ก็100จังซี่นะครับสมมุติ100พอมื้อต่อไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับ มันคนติดตามมันน้อยลงนะครับ ประสิทธิภาพมันก็จะลดลงนะครับ ก็จะเริ่ม ถ้าเป็นกราฟมันก็จะดิ่งลงนะครับ ถ้าเป็นกราฟมันก็จะดิ่งลงซึ่งนะครับคล้ายๆอย่างนี้นะครับกราฟก็จะดิ่งลงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เราติดแดง ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเนาะมันก็จะนับแค่ถอยหลังแค่ตามวันที่เราเลือกไว้นะครับ 28 วันก่อนหน้านะครับ ตัวนี้ 4 วัน7 วันก่อนหน้าหรือว่า 14 วันก่อนหน้านะครับ นี่นะครับก็ลองเอาตรงนี้นะครับ ไปใส่เพื่อพัฒนาตัวเจ้าของนะครับบ่ต้องไปตื่นเต้นนะตกใจมันนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาลงแบบปกติธรรมดานะครับหมู่เข้ามาเพิ่มมื้อละ2 3 คน5คน10คนจังซี่มันก็จะพอคุมได้นะครับ คุมการเข้าถึงคุม พวก กราฟนี่ได้นะครับ คุมได้ก็คือว่ามันยังอยู่ในระดับที่มันไล่เลี่ยกันนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ มันก็จะเขียวตลอด นะครับ มีมื้อลงมีมื้อขึ้น สำหรับเรื่องประสิทธิภาพนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษากันเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมเว้าให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่บอกว่าติดแดงติดแดงแล้วมันสิเฮ็ดหยังได้บ่มันสิ มีปัญหาบ่นะครับ ในตัวนี้มันเกี่ยวกับประสิทธิภาพซื่อๆบ่ได้มีปัญหาหยังนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าผมก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับ ในโหมดต่างๆซุมนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับแดชบอร์ดมืออาชีพหัวข้อประสิทธิภาพนะครับ ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็แชร์นี่ความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ให้ อื่นได้รับฟังนำในเด้อครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ